สองครั้งมีครั้งที่สาม ครั้งหนึ่งเจอที่ชลบุรีงานวิ่งควาย
อ๋องานวิ่งควาย
ใช่แล้วก็ไปที่ฟาร์มครั้งหนึ่ง อยู่ตรงหนองซากใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับที่มีบ่อน้ำอ่ะเข้าไป
เลาะคลองไปเลย
ล้อคลองไปผมไปหลงตรงไปแล้วก็
อ๋อมันถ้าตาม GPS ให้เข้าข้างหลังใช่ครับเข้าข้างหลัง
ใช่ผมไป ครับใช่
มันจะมาข้ามคลองไม่ได้
ใช่ครับใช่ผมหาตั้งนานสวัสดีครับผู้ชม เจออีกแล้วครับผม สลามชนครับผม ของเฮียเติมนะครับตอหอมชื่นฟาร์มครับผม ตัวนี้วันนี้มาโชว์ตัว ที่งานอยุธยา นะครับวันนี้พี่คนดูแลมาพี่ชื่ออะไรครับ
หมอก๊อตครับ
เอาหมอก๊อตสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
จำได้แล้ว หมอก๊อตนี่นะครับหมอก๊อตเมืองชนครับผม คนนี่แหละครับคนดูแลฉลามชนอยู่ ตอนนี้ตัวเป็นๆนะครับตอนนี้ หมอก๊อตครับฉลามชนนี่ตอนนี้ลูกชายตัวไหนที่ดังๆบ้าง
ตอนนี้เด็ดๆไปเลยก็ปาวานแหละครับ
ประวานเนาะตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่ไหนแล้วครับ
อยู่เพชรบูรณ์ครับ
ไปอยู่ที่เพชรบูรณ์เนาะ น่าจะ ได้แชมป์เยอะแล้วนะ
ครับ
ครับผม นี่นะครับหมอก๊อตเมืองชนนะครับผมเป็น FC อยู่
ครับขอบคุณครับ
ในแฟนเพจอยู่ครับผม นี่นะครับฉลามชน ยักษ์ใหญ่ แห่งชลบุรีนะครับ หรือชื่อเดิมขุนเขา
ขุนเขาถูกต้องครับขุนเขา
ใช่ครับผม
เอ้ย
เฮียเติมเป็นคนบอกเองว่าเมื่อก่อน
FC ตัวจริงเลยนี่
ครับผมได้มารู้มาจากปากเฮียเติมมาแล้วเฮียเติมบอกครับผม
ชื่อเดิมขุนเขาพอกลับมาอยู่ชลบุรีก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นฉลามชล
ใช่แกบอกครับผมครับผมหมอก๊อตฝากฟาร์มด้วยครับถ้ามี FC อยากไปเที่ยวชม
ได้ตลอดเลยครับตอนนี้
ที่ไหนครับพิกัดฟาร์ม
ตอหอมชื่นความควายไทยอยู่ที่อำเภอบ้านบึง
อำเภอบ้านบึง
อำเภอบ้านบึงครับ
ครับผมถ้าไปทางชลบุรีก็ตรงไปบ้านบึงก็
ใช่ถ้าตรงมาหนองชากเลยครับหนองชาก
หนอง GPS หนองซากเนาะ
หนองชากครับวัดเนื่องจำนง
ครับผม ครับ แล้วก็ไปก็จะถึงเลยนะครับถ้าไงก็โทรติดต่อกันนะครับผม
ได้เลยครับ
ครับถ้าสนใจนะครับท่านผู้ชมตัวนี้ผมเคยสัมภาษณ์แล้วนะครับเฮียเติมมาเจอตัวจริงหล่อมากยังหล่อเหมือนเดิมนะพี่ฉลาม
จำมั่มขึ้นหน่อยครับ
ครับผม ถ้าลุกนี่หล่อจริงนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่เป็นไรไม่กวนน้องแล้ว
เพิ่งลงนอนตะกี้
ครับผมแต่มาเจอตัวจริงหล่อมากเชื่องด้วยนะครับตัวนี้เชื่องด้วย ขอบคุณหมอก๊อตมากครับ
ครับขอบคุณครับ